ก่อนเลยครับตะเภาแก้วครับตีครับสับเศษเบากว่านะครับชูเจริญเอาครับโดนหมัด
แม่ดูขุนเข่าวัวชนครับแม่วัวชนสม โอ้โหดูครับมาดุดันเหลือเกินเอาชูเจริญแม่รับแข้งขวาโอ้โดนหมัดคืนคืนมาเอาแลกกันแล้วครับโอ้ใส่กันแล้วครับดูตะเภาแก้วโอ้รัวเลย
แม่ต่อยกันครับสับศอกครับโดนไปเต็มหน้าครับชูเจริญศอกคืนมาล็อกไว้ตีครับวงในตีคืนครับเอาครับไปครับเดินเข้าไปครับสับศอกยังติดอยู่คุ้มค่าจริงครับยกแรกครับที่รอคอยครับเข่ามาจะต่อยครับมันกระโดนแล้วเฉยครับเสียบเข่าเสียบคืนตีมาต่อยคืนต่อยคืนครับไปต่อครับตะเภาแก้วทีบ ขยับเอาครับตั้งศอกครับชูเจริญเจอหมัดขวาต่อยขึ้นมาแล้วโดนหมัดครับต้องถอยครับเอาครับชุดนี้รู้
นะครับคะแนนตะเภาแก้วแน่นอนครับสิบต่อเก้าเอาครับยกนี้ชูเจริญครับแม่เริ่มจะมีก้านคอมาด้วยนะครับเพราะ
ตวัดการคอครับเอาครับหมัดถึงครับตีครับวงในชูเจริญตีคืนไปครับตะเภาแก้วตีครับต่างฝ่ายต่างตีวงในนี่เป็นอาวุธเก่งของทั้งคู่อยู่แล้วครับตีมาตีก่อนครับชูเจริญเสียบคืนไปครับตะเภาแก้ว
แต่ว่าอาวุธนำของตะเภาแก้วครับมีหมัดมาเดิมเจอชูกันดูเดือดอีกแล้วร่างกายนี่ทนแล้วก็โอ้ยเจอบักคืนเสียบเข่าครับแม่ไม่ใช่เข่าถูกที่ใครนะครับเข่าแบบนี้ เสียบแบบหวังผลครับโอ้ตะเภาแก้วก็สู้ทุกลูกครับดูครับโอ้ดื้อจริงๆครับตะเภาแก้วชกทั้งสองคนนะครับ โอ้ตะเภาแก้วก็ยังเดินไม่หยุดครับส่วนชูเจริญก็โต้ตลอดครับดูครับ แม่ดูฮะ
ตลอดครับเต้นทำไมครับเตะขวามาขวาคืนเสียบมาเสียบคืนครับเสียบครับตี
Red Corner ตะเภาแก้ว The Bull สิงห์มาวิน